ความยิ่งใหญ่ตระการตาของพิธีเปิดโอลิมปิก 2008 อาจจะยังอยู่ในความประทับใจของสายตาคนทั่วโลกที่ติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ในวันนั้น ที่ได้สะท้อนวัฒนธรรมและอารยธรรมของจีนอย่างอลังการ ผ่านฝีมือของผู้กำกับคนดังจางอี้หมง อีก 2 ปีข้างหน้า ทั้งโลกอาจจะได้เห็นพิธีเปิดโอลิมปิกฤดูหนาวในจีนที่อาจจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน รัฐบาลจีนเตรียมทุ่มงบประมาณกว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 4.5 หมื่นล้านบาท ในการสร้างหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิก สนามกีฬา และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆสำหรับการแข่งขัน ปีเดียวกัน จีนเตรียมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 อีกด้วย
เอ๊ะ
ดร.ไพจิตรวิบูลย์ธนสาร
แล้วจีนเขามุ่งหวังอะไรหัวใจสำคัญที่ว่าจีนเนี่ยอยากเห็น
รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนระบุว่า เหตุผลที่จีนเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา
การแข่งขันการเป็นเจ้าภาพกัน
คือจีนต้องการใช้การจัดการแข่งขันกีฬา เป็นพื้นที่สร้างภาพลักษณ์ในเวทีโลก และต้องการให้ประชาชนใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
เพราะการกำไรผมเคยไปดู รายงานที่เขาทำเห็นได้ว่าผลกำไรที่เกิดขึ้นจากการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเนี่ยต่ำมากหรือบางงานอาจจะไม่ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่เขาได้คือมันทำให้ภาพลักษณ์ของจีนในเวทีโลกเนี่ยกระโดด แล้วเวลาเขาจัดงานจะสังเกตใครเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาต่อจากจีนนั้นเหนื่อย หรือแม้กระทั่ง World Expo ที่เราเห็นเลยเพราะเขาจัดเขายิ่งใหญ่มากเขาทุ่มทุนมากอย่างที่บอกเขามุ่งเป้าเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ต่างๆของประเทศจีน แน่นอนเขาอยากจะเป็นแชมป์เขาอยากจะต่างแต่ลึกกว่านั้นคือเขาต้องการให้คนของเขา ใส่ใจในเรื่องสุขภาพเพิ่มมากขึ้น
ดร.ไพจิตรอธิบายเพิ่มเติมว่า นอกจากประโยชน์ด้านเศรษฐกิจแล้ว รัฐบาลจีนยังมุ่งหวังประโยชน์ทางอ้อมในด้านอื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพของประชาชน การลดภาระค่ารักษาพยาบาลของภาครัฐ รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของประเทศผ่านการกีฬา จีนกำลังเดินหน้าสนับสนุนให้เกิดนักกีฬาอาชีพมากขึ้น โดยเฉพาะหลังจากการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี 2008 ทำให้ในรอบหลายปีที่ผ่านมา นักกีฬาของจีนชนะการแข่งขันระดับเหรียญทองเป็นอันดับต้นๆของโลก ปีที่ผ่านมามูลค่าอุตสาหกรรมกีฬาของจีนนับเป็น 1% ของ GDP และในปีนี้อุตสาหกรรมด้านกีฬาของจีนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้ธุรกิจบางรายต้องปิดตัวลง แต่มาตรการปิดเมืองกลับส่งเสริมให้ยอดขายอุปกรณ์กีฬาสำหรับออกกำลังกายภายในบ้านเพิ่มสูงขึ้นกว่า 3 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับยอดขายในปี 2019 คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีนตั้งเป้าว่า มูลค่าอุตสาหกรรมกีฬาของจีนจะสูงขึ้นจาก 1% เป็น 4% ภายในปี 2025 และมีมูลค่ารวมราว 5 ล้านล้านหยวน หรือราว 23 ล้านล้านบาท หลิวฟูหมิน ผู้อำนวยการเศรษฐกิจขององค์กรบริหารการกีฬาจีน มองว่าอุตสาหกรรมกีฬาของจีนจะเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของจีน และอุตสาหกรรมกีฬาจะมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจจีนในอนาคต Kanyanat Techotiussanee Thai PBS World รายงาน